เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแผนนะครับ 3-2-3-2 นะครับวันนี้ก็อยู่ในส่วนของการรีวิวแผน rare เหมือนเดิมนะครับผมก็ rare แต่ละอาทิตย์เนาะนะครับถือว่าไม่ดราม่าแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้รีวิวแผนนี้ให้ดูแล้วกันนะทุกคนก็จะเป็นแผนที่เรียกได้ว่าเป็นหน้า2ตัวนะครับกลางก็3นะครับผมกลางรับเนี่ย2นะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมกลางเนี่ยกลางรับ1นะครับผม โอเควิธีการเลือกทีมนะครับไปที่ตรงนี้นะครับ base team เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ยุโรปนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับซีรีส์ BKT นะครับผมแล้วก็เลือกทีมนี้นั่นเองนะครับผมนี่ โอเคเมื่อเลือกแล้วเราก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะครับ default มา ก็จะได้แผนนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในแมตช์กันเลยแล้วกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อจัดลงไต่แรงนะครับผมก็จะ มีการเล่นแบบไหนนะครับสำหรับแผนนี้
Hola, ¿qué tal?
โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ
¿Cómo están ustedes?
ใช้นะครับสำหรับโค้ชก็จะเป็นเจอเก้นคอปนะ
Bienvenidos, nuevas ambiciones, nuevos objetivos, pero solo unos pocos podrán alcanzarlos.
ครับบุก โดยสไตล์สวนกลับนะทุกคนก็ เป็นแผนที่
Así es este juego, así es la naturaleza del fútbol, queridos amigos.
กองหลังก็ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นหลัง3ก็จริงนะครับผม มาดูที่จังหวะนี้
Un gran escenario para jugar al fútbol.
ครับ นี่ครับได้ส่องเลย
Tiene también un ambiente extraordinario.
ครับเมสซี่ยังไม่ได้ครับลูกนี้ ก็ผ่านไปนะครับผมก็ถือว่าการขึ้นเกมเนี่ยจะขึ้น
Va a comenzar el partido.
ตรง กลางเป็น หลักเลยนะครับผมก็จะเน้น
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos, están jugando y comienza la fiesta del fútbol.
ขึ้นเกมตรงกลางนะ ครับผม ลูกศูนย์นะครับถ้าใครอยากลองเล่นก็เล่นได้นะครับผมจะเล่น แบบไหนก็เล่นนะครับผมแต่ว่าอันนี้โดนดักก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ
Iniesta la juega corta, saca el pelotazo largo.
เดี๋ยวสวนขึ้นมานะครับหลังมันก็จะ ยืนแบบนี้นะครับ 3ตัวเรียงกันนะครับผม
Se dieron vuelta las cosas y ahora
De un arco al otro.
ก็คืนได้นะครับ หลังก็จะรอรับอยู่แล้วนะครับนี่ครับการขึ้นเกมก็จะขึ้นแบบ
No nos dan tregua.
นี้นะครับ
lo vio bien, busca el pase,
ขึ้นเกม เข้ากลางนะครับเข้ากลางพักนะครับนี่ก็จะมีตัวออกบอลมาประมาณนี้
abre el juego por la izquierda. Messi,
นะครับผมแล้วก็พยายามตัดเข้าในก็ได้นะครับผมจังหวะนี้ลองปั่นดูเลยครับโอ้โหได้ด้วยนะครับผมสำหรับอิเนส
¡qué bien lo vio!
Antes.
ตาครับ แล้วมาจังหวะนี้มาอีกแล้วครับ เหมือนจะขึ้น
No tardaron mucho en abrir el marcador.
ริมเส้นก็ได้นะครับเพราะว่ามีปีกต่ำ เติมตลอดครับเห็นไหมครับ
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
เนย์มาร์ก็จะวิ่งขึ้นนะครับ ผม แล้วจังหวะนี้ได้ซ้ำเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห2ไปแล้วครับจังหวะนี้
Le queda justa.
ก็ถือว่าสุดจัดอยู่นะครับสำหรับแผนนี้การขึ้นเกมก็จะเหมือนในวิดีโอเลยนะครับผมก็จะขึ้นเกมจากฝั่งปีกก็ได้แล้วมาจังหวะนี้ครับ ได้สวนแล้วได้เซฟด้วยครับเดี๋ยวซ้ำอีกหนึ่งทียัง
Controla dentro del arco.
ไม่ได้ เลยครับคู่แข่งของเรา
Le dieron un tiro de esquina.
โอ้โหก็ถือว่ามากันไรรอกเหมือนกันเนี่ยผมมีโอกาสได้ส่องเหมือนกันครับสำหรับฝั่งคู่แข่งครับทุกคน โอเคครับมาดูกันที่เกมรับครับเกมรับเป็นยังไงครับสำหรับแผนนี้ เกมรับถือว่าลงมาช่วยกันได้ ดีนะครับแม้ว่าจะเป็นกองหน้าก็ลงมานะครับมาจังหวะนี้
Trata de alejar el peligro con el despeje.
ดักได้เลยครับคิมมิดสวนเลย แล้วบอลอยู่ที่เมสซี่มาที่
Messi.
โกดิวาล่า
No, muy flojo el pase.
ไม่ได้เลยครับโรนัลดินโญ่ครับขออภัยเมื่อสักครู่แล้วแทงขึ้นมาแบบ
Modric.
นี้เลยครับทุกคนเห็นไหม
Abre muy bien la defensa con este pase.
กลางก็จะบุกดีมากๆครับสำหรับแผนนี้แล้วลองสับดูโอ้โหจังหวะนี้ยิงไปไหนครับ
Tiene espacio, puede ser. Ahí va, puede tirar. Pero por favor, amigo, así no se puede, hermano, no, así no.
โอ้โหโรนัลดินโญ่ ปล่อยของครับจังหวะนี้ปล่อยออกไปเลยนี่ ครับผม
Esta puede ser una advertencia para el rival, de lo peligroso
การโจมตีของแผนนี้ก็จะ
que es este equipo cuando se lanza al contraataque.
เป็นการ โจมตีจากตรงกลางนะครับเป็นหลักเลยนะครับในส่วนของการเล่นนะครับผม นี่ครับมันจะขึ้นเกมลักษณะประมาณนี้ครับพักบอลแดนหน้านะครับผมแล้ว
Ronaldinho Gaúcho.
ก็จ่ายออกปีกแบบนี้นะครับนี่หาช่องทำช่องกันและจบลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับผม3ไปแล้วครับแมตช์
Lewandowski recibe con peligro. Ronaldinho. Gran oportunidad. ¡Gol!
นี้โอ้โหชิลจริงๆครับ
¡Otro gol! Esto es una fiesta de fútbol.
สำหรับแผนนี้
¡Una fiesta de goles!
แล้ว มาจังหวะนี้ครับคู่แข่งอ้าวหยุดไปก่อนเลยครับจังหวะนี้
3 goles de diferencia y esto casi, casi está definido.
แล้วน่าจะ ร้องขอชีวิตหรือ เปล่าครับแบบนี้ ถ้าร้องขอชีวิตก็คือจบเลยนะครับแมตช์ นี้
Cuando el contraataque es
เดี๋ยวเรา ต่อกันให้อีก1แมตช์แล้วกันนะทุกคน จะได้ดูกันแบบชัดๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการเล่น
Me encanta el panorama.
มาที่จังหวะนี้ครับ
Un impresionante estadio de los mejores en la región.
พักบอล นี่ครับกองหลังไม่ได้เหวอนะทุกคนดูดีๆครับนี่
Va a comenzar el partido.
กองหลังก็ถือว่าสกัด เข้าบอลแม่นเหมือนกันนะครับสำหรับแผนนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นด้วย
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos. Están jugando y comienza la fiesta del fútbol.
นะครับอันนี้ ก็ เน้นเป็นโชว์ไทม์เกือบทั้งทีมเลยนะครับมีแต่ ตัวโหดๆ
Tienen en claro que viven una situación delicadísima.
เทพๆนะครับผม มันก็ช่วยพยุงกันนะครับผม
Hoy
ขึ้นอยู่กับว่าเราจากตัวแบบไหนด้วยนะครับแต่ละแผนนะทุกคน
no pueden perder.
โอเคมาที่จังหวะนี้ครับบาโตนี่ให้บอลมา เนสต้าให้ออกบอลมาแบบนี้ครับ แล้วจังหวะนี้ครับเนมา
Salen de contragolpe.
พักเข้ากลางตลอดนะครับผมแล้วก็จะ เน้นปีกนะครับปีกตัวต่ำเนี่ยก็จะเติม
La filtra la carrera.
ได้นะครับผม
Está generando un buen ataque.
แล้วมาจังหวะนี้ จะหักเข้าในไหมโอ้โหจะลองปั่นดูไม่มี
Linda chance de gol, puede ser. Lobotka revienta y la saca del área.
ให้มุมให้ปั่นแล้วนะ ครับ คู่แข่งเขารีบปิดมุมเหมือนกันนะครับ
Por ahora ninguno encuentra la manera de llegar al arco.
แล้วทำชิ่งกันครับนี่ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น
Está demasiado trabado en el medio campo.
การขึ้นบอลแดนกลางนะผมจากสังเกตแล้วออกปีกแบบนี้ก็ได้นะครับผม
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
ก็ ตัวปีกต่ำเนี่ยจะเติมนะครับผมจะเติมขึ้นมายิงก็ได้นะครับผมหรือใครจะ
¡Dispara!
ใช้เป็นกองหน้าเน้นทำชิ่งแทงทะลุก็ได้นะครับผมสำหรับแผนนี้ก็
La defensa respira aliviada. Por poquito se salvaron.
เป็นอีกหนึ่งแผนที่รับก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้แบบ รั่วนะครับถือว่า เป็นแผนที่ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ7 เต็ม 10 เลยนะครับแผนนี้ หลังแน่นนะครับผมหลังแน่นอยู่นะครับแต่บังคับให้เป็นนะครับ นี่ครับการขึ้นเกมจะพักบอลตรงกลางเป็นหลักเลยนะครับสำหรับแผนนี้
Messi.
นี่แล้วก็ทำชิ่งกันแบบนี้ลอง ปั่นดูลูก
Messi, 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 Messi.
นี้โอ้โหเกือบได้ครับ เมสซี่ถ้า ใครมีเมสซี่แบบนี้ก็ลองปั่นได้นะครับ
El balón pasó muy cerca.
Messi buscó sorprender al arquero, pero
ผม ก็พักบอลแล้วก็หาโอกาสปั่น จากแถว 2 ก็ได้นะครับ
lo hizo mal, ¿eh?
สำหรับแผนนี้
Un remate muy, muy flojo de larga distancia.
ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่ ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมในการทำเกมรุกนะครับนี่
Lewandowski.
มาจังหวะนี้คู่แข่งครับ
Interrumpe el ataque, interceptando el balón.
แล้วจ่ายมาให้อิเนสตาแบบนี้ก็สวยสิครับเรวานออกบอลมาที่โรนัลดินโญ่แล้วปั่นลูกนี้ไม่พ้นมือสเตเกนครับเกือบได้เหมือนกันครับจังหวะนี้
Estaba muy concentrado. Lewandowski. Pasó Ronaldinho. El 1, el 1, el 1.
สเตเกนรับสบายครับลูกนี้ปั่นเบาไปครับ
Salvada monumental del arquero.
Ronaldinho aplaude al arquero reconociéndole la tajada.
มาที่จังหวะนี้ ครับ คิมมิด ให้บอลมาที่โมดิ
Y no es para menos, ¿eh?
ช
Fue una respuesta soberbia.
ชิงต่อมาที่เมสซี่เข้ากลางแล้วครับ แล้วชิงเร็วเลยครับแบบนี้นี่ครับ
Ronaldinho.
โอกาสจังหวะมาเรื่อยๆครับนี่จะทำชิ่งตรงกลางก็ได้นะทุกคนก็เป็นแผนที่
Lewandowski. Una definición excelsa.
เน้นทั้งปีกทั้ง
Por ahora es de solo un gol.
กลางนะครับผมได้หมดเลยกองกลางก็เยอะนะครับผมมันจะช่วยในส่วนนะครับผมสำหรับกลางเยอะเอ้าจังหวะนี้โดนซะแล้วครับ
Y le pega al arco. ¡Gol, gol, gol, gol! ¡Sí, gol!
นี่ครับไปพลาดเลยครับจังหวะนี้โอ้โห ก็
¡Gol!
พลาดได้เหมือนกันนี่ครับผมแต่ต้อง ระวังครับแล้วมาใหม่ครับมาใหม่พลาดไม่เป็นไรครับถือว่าเดี๋ยวเอาใหม่
Tocar en corto con precisión.
ครับ
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
มาจังหวะนี้ครับนี่
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
กองหลังไม่หวือเลย นะครับผม แล้วมา จังหวะนี้ ดักบอลได้แล้วครับแซนนาบี
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ให้ออกมาที่ โรดี้ครับ ไม่ใช่โรดี้สิเบดี้
Una tibieza imperdonable.
ออกมาจังหวะนี้ครับ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
โรนัลดิน โญ่ให้ต่อมาจะชิงเร็วเลยครับจังหวะนี้เรวานยังไม่ทะลุครับ
Hizo todo lo contrario.
มาที่จังหวะนี้ครับกิมมิดขึ้นใหม่ครับขึ้นบอลมาครับเรวานออกปีกอีกแล้วนะครับนี่มา
Concluido de la peor manera.
double touch ไปหนึ่งที
Neymar.
double touch มาจังหวะนี้จะปั่นเลยครับไม่ได้ครับ
Neymar.
แซนา บีโอ้โหมาแล้วครับ
Siguen jugando con una intensidad tremenda.
ดูหลัง 3ครับอนุภาพหลัง 3 เป็นยังไง
Los dos equipos lo quieren ganar.
อนุภาพหลัง3โอ้โหสบายครับบอกเลยสบายเหลือ 2 ตัวก็ยังเอาอยู่ครับ
Intercepta y se queda con la pelota.
นี่
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ไปครับ เก็บบอลได้ก็ไปเลยครับทีนี้ จังหวะนี้เนี่ยมา
No, muy flojo el pase.
ไม่ได้ครับ ซา นาบีครับนาบีให้มาฮา
Se lanzan con todo en la contra.
คิมิ
Intenta un pase al vacío.
อนุภาคหลัง3ครับ นี่
Llega justo para interceptar.
เห็นไหมยากอยู่เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าจะโจมตีเราได้ง่ายๆนะครับผมแล้วจังหวะนี้ออกข้าง
Intuyó el envío y se la jugó.
ครับ
Es de manos.
เป็นลูกทุ่มนะทุกคน ก็มาที่จังหวะนี้ครับ ครึ่งหลังครับ
En el lugar y momentos justos.
มานี่มาจะยิงก็ยังไม่ผ่านเลยครับกองหลังก็ถือว่ารับช่วยกันดีนะทุกคนก็เกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับเกมบุกเกมรุก
Salvador.
ก็ ใช้ได้นะครับผมใช้ได้ใช้ตันใช้ไต่นี่ผมไม่ใช่ใช้ตันใช้ไต่ดิวิชั่นเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับผมหากลางดีๆสัก 2-3 ตัวนะครับเน้นตัวเก็บบอลอะไรแบบนี้นะครับก็จะ สามารถที่จะเอาแผนนี้ไปเล่นได้นะ
Está atento y corta.
Sí, excelente anticipo.
ครับนี่ครับ จังหวะนี้โดนตัดแล้วครับโดนตัดดูหลัง3ครับหลัง3ที่ไม่ได้หวือนะครับนี่
Recibe en zona peligrosa.
จังหวะนี้ได้ยิงแต่ก็ไม่มีมุมเลยครับคู่แข่งก็น่าจะจบลงเท่า
Dentro al arco. ¡Qué atajada, por favor!
นี้นะครับแมตช์ที่2ก็เสมอกันนี่ครับผม
Magnífico el uno.
1-1 นะทุกคน
Qué gran espectáculo está dando este muchacho.
แมตช์แรกก็เก็บชัยไป 3-0 นะครับผม
Lo que acaba de hacer es formidable.
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเล่นเนาะ นะครับ
Bajan todos para defender.
ใครที่อยากลองแผนนี้ก็เลือกทีมตามที่เราพาทำนะครับในตอนแรกนะทุกคนก็
Puede ser la última bola.
ไปทดลองกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งแผนแรที่มาในที่นี้นะครับ
Revienta el peligro y la saca violentamente.
อาทิตย์หน้าอาจจะไม่มีแล้วหรืออาจจะมีต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับแผนนี้
Suena el silbato del juez. Esto se ha terminado. Señoras,
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ
El reloj marca que es el final del partido.
ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็น
Lo pudieron romper con el empate.
รีวิวในส่วนของแผนต่อไปแล้วกันนะครับ
Los entrenadores igualmente, imagino, deben estar conformes.
โอเค เ ปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้นะทุกคน
La verdad,
โอเค
fue un partido entretenido,
ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
pero han empatado. ¿Cuál es tu
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม